ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณครับขาย 20 บาทเองนะครับ ตลาด หนองไผ่ล้อมนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะ นี่ใส่ถ้วยนี่เนี่ยใส่ถ้วยนี่ก็20นะฮะ ใส่ห่อแล้วก็20เหมือนกันเอาเรื่องแบบไหนแบบจะกินเลยแล้วกลับไปกินบ้านเนี่ยได้หมดนะครับขาย20 บาทเองนะผมตกใจหมดเลยเยอะมากเนี่ย น่ะใส่ถ้วย20 บาทเองนะครับตลาดหนองไผ่ล้อมนะ ยังไงแวะมาชิมกันนะครับโอ้ไม่น่าลูกค้าเยอะจังให้เยอะขนาดนี้ นะ แวะมาอุดหนุนกันนะครับ
เลขสอง เลขสองนั่นแหละเลย ขอบคุณครับ รับอะไรครับ
เอาเส้นหมี่ค่ะไม่ใส่พริก
มีขาวเหรอมีขาวหมดแล้วครับ
เอาเส้นหมี่เหลือง เอาเหลืองก็ได้ค่ะ